ก็แสดงว่าชีวิตประจำวันเนี่ยตากับยายก็คือหลังจากที่วัยเกษียณก็คือชีวิตก็อยู่ที่สวน
อยู่ที่สวน
อยู่ที่สวนส่วนมากเลย
เป็นใหญ่ครับส่วนใหญ่ อยู่ในสวน
อยู่ทุกวัน
ตากับยายรู้ไหมว่าในการใช้ชีวิตคู่เนี่ยจนจะถึงทุกวันนี้เนี่ย บางคนเนี่ยน้อยนักที่อายุประมาณนี้เรามานั่งชิงช้านอกจากที่เราเป็นสมัยสาวๆ เอ้ายายว่าไหม <laughs> ถ้าเราเป็นสาวกับหนุ่มเนี่ยคือนั่งจีบกันเนี่ยต้องแบบนี้นะ
เออใช่
ใช่ไหมตายาย
ใช่ครับ
แต่น้อยนะที่ชีวิตคู่ต้องอายุยืนแล้วต้องมานั่งแบบนั่งให้กำลังใจกันแบบนี้นี่มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยพี่น้องที่ดูบ่าวยุทธพาจวดมาดูตากับยายนี่มันเป็นความสุขแล้วพี่น้องที่ดูแล้วก็น่าจะยิ้มตามไปด้วย มันเป็นความสุขที่สัมผัสได้ทางใจ
ไอ้
ตาครับอยากถามนิดนึงว่า
ไอ้
ในการริเริ่มทำเกษตรผสมผสานเนี่ย ใครเป็นคนทำก่อน
คิดด้วยกันเนี่ยครับ
คิดด้วยกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ยายบอกว่าอยากได้ชะอมนะ เดี๋ยวตาก็ไปซื้อมาให้
ครับ อื
ซื้อมาปลูกให้
ม ครับ
<laughs> ยายบอกว่าจะเอาขนุนนะเดี๋ยวตาก็ไปซื้อมาให้
ครับ อ๋อ อันนี้ฝ่ายไอ้สั่งการ
<chuckles>
<laughs> แล้วใครเป็นคนปลูก
สองคนช่วยกันค่ะ
สองคนช่วยกัน
ยายจะเป็นคนขุดหลุมตาเป็นคนปลูก
ครับ ถามยายหน่อยความรู้สึกกับตาด้วยว่าความรู้สึกตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นจนถึงวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะ
ครับ
ก็สดชื่นดี
ครับ
เห็นผลผลิต
อืม
มีกินมีใช้
ครับ
ขึ้นมาก็สบายใจ
ครับ อืมครับ
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ครับ
แล้วก็ของเราเนี่ยเก็บผักทีละ5 บาท แต่รวมกันหลายๆกรัมก็ได้หลายสิบบาท
ครับ ครับ
ข้ามเหนือค่ะโอเค
สวัสดีครับประยุทธ์พระจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจดอยู่ที่อำเภอบางละมุงครับจังหวัดชลบุรี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพัทยาครับพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานครับ ของตากับยายเป็นวัยเกษียณแต่ว่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานสามารถดูแลเจ้าของได้ นะครับผมแล้วก็ บ่พึ่งปัจจัยภายนอกเลยส่วนสวนสิสวยสิงามอย่างใดเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตา
ครับสวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับรายงานตัวครับชื่ออะไรครับผม
ชื่ออำนาจมันธรรมครับ
มีชื่อเล่นไหมครับตา
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะขออนุญาตเรียกตาแล้วกันเนาะ
ครับ ได้ครับ
ครับผมตาครับขออนุญาตครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
65ครับ
65เนาะ
ครับ
อ๋อตาครับแปลงนี้นี่ตั้งพิกัดตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
หมู่8ตำบลหนองปือ
ครับ อำเภอ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีเนาะ
หน้าวัดเขาเสาธงทอง
อ๋อนวัดเขาสองทองเอ๊ะตาบ่าวยุทธเนี่ยเดินทางเข้ามาเนี่ยสงสัยเหลือเกินว่าทำเลและพื้นที่ตรงนี้มันเป็นทำเลพื้นที่ทองเลยนะตา ถ้าพูดถึงถ้าเกิดสามารถทำมาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าไปได้ดีแต่ทำไมตาถึงเลือกทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า เกษตรผสมผสานครับตา
มันพอแล้วครับ
อ๋อ
มันพอแล้ว พักผ่อนต้องการสถานที่พักผ่อน
ครับตาลองขยายความนิดนึงคำว่าพอหน่อยครับผมมันเป็นยังไง
ก็มันพอมีพอใช้ มีพอใช้แล้วครับ
ครับผม
มีพอแล้ว
เราก็เลยมาเดินทางนี้เนาะ
ครับ
ในการแบ่งปันในการให้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตาครับแปลงนี้ทั้งหมดมีกี่ไร่ครับผม
25 ไร่ครับ
25 ไร่ ครับผมแล้วตาแบ่งบริบทพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างครับทำอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างครับมีสวนไผ่
ครับ ครับ
มีชะอม
ครับ
มีขนุน
ครับ
มีมะม่วง
โอ้
มีกล้วย
โอ้
มีผักกูด
โอ้แสดงว่ามีเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยตา
มีทุกอย่างครับ มีหลายอย่าง
มีทุกอย่างเลยเนาะ
มีหลายอย่าง
ตาครับทำมานานหรือยัง
มีไผ่ ก็ประมาณ 7-8 ปี ทำก่อนเกษียณหน่อยครับ
7-8 ปีก่อนเกษียณอ๋อแสดงว่าตารับราชการมาก่อนหรือครับหรือยังไง
ครับ
อ๋อขออนุญาตถามนิดนึงครับตา ก่อนที่จะมาเป็น เกษตรผสมผสานเนี่ยตาทำอะไรมาก่อนครับ
ข้าราชการตำรวจครับเป็นตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจเหรอครับ
ครับ
อ๋อนี่ข้าราชการตำรวจนะพี่น้อง
เป็นตำรวจ ครับ
พอเกษียณมาแล้วก็สามารถมาต่อยอดได้เลยเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับผมตาด้านหลังเรานี่เราจะพาพี่น้องไปชมอะไรครับผม
ไผ่ครับ
ไผ่เนาะ
ครับไป
ไปเลยกันเลยครับผมเดี๋ยวตาจะพาไปชมแปลงตานี่ไผ่อะไรครับนี่
อันนี้ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงเนาะ
ครับ
อันนี้ปลูกนานหรือยังครับตา
ประมาณ 5 ปีแล้วอันเนี้ย
5 ปี
ครับ นาน
ตาทำไมถึงเลือกไผ่กิมซุงครับเพราะอะไร
เนื้อมันนิ่ม
เนื้อมันนิ่ม
เนื้อมันนิ่ม แล้วมันมีตลอดทั้งปี
โอ้มีตลอดทั้งปี
ครับ
โอ้นี่พี่น้องดูบ่าวยุทธเดินเข้ามานะครับ
มีตลอดทั้งปี
โอ้พี่น้องเลยมืดไปเบิดเลย
เดี๋ยวไปตัดตรงนี้เดี๋ยวตัด
แต่ร่มเย็นเอาตาอันนี้ปลูกมานานแล้วเหรอครับนี่
ประมาณ 5 ปี
ตาไผ่กิมซุงนี่รสชาติเขาจะเป็นยังไง
โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ
ดูเนื้อนะครับอ่ะเบิ่งพี่น้องมึงเนื้อตาอยู่ อ๋อแบบนี้นะครับเนี่ย
เนื้อมันนิ่มนะ
อ๋อโอ้เนื้อมันขาวเนาะ
นิ่ม
ตาหน่อเขาใหญ่เนาะ รสชาติเขาจะเป็นยังไงตา
เดี๋ยวลองดูเลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ไป
อ๋อ
เดี๋ยวคัดหน่อสวย
ทั้งหมดกี่กอครับตาเนี่ย
ๆ อันนี้ 50 ครับ
50 กอ
ครับ
โอ้แล้วลำเขาล่ะตาสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ มันไม่ตรง
อ๋อ
มันไม่ตรง
ครับ
มันคด
โอ้แล้วในการให้น้ำเขาล่ะตาให้ยังไง
นี่ไง มีสปริงเกอร์หมดเลย
มีสปริงเกอร์หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ มีสปริงเกอร์หมดเลย
โอ้ โอ้ตาทำมา7-8 ปีเนาะ
ครับ
พูดถึงอ่ะตาถ้าเกิดว่าเราเกษียณแล้วเราจึงมาทำเนี่ยมันจะไหวไหมฮะ
มันไม่ทัน
ไม่ทันเลยเหรอ
แรงเราหมดครับ
อ๋อ
แรงเราหมดก่อน
ก็แสดงว่าพี่น้องที่ทำงานโรงงานหรือว่าทำงานที่เป็นรับราชการอยู่ก็สามารถที่จะทำแบบตาได้เนาะ
ดีเลยล่ะ พอเราไปทำ60แล้ว เราไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ครับ โอ้นี่หน่อไม้
เนี่ยเยอะแยะไปหมด
โอ้ตาก็แสดงว่ายายก็ มีรายได้ทุกวันดิที่เอาหน่อไม้ตรงนี้ไปขายนี่
ใช่ครับ
โอ้ ตามันปลูกง่ายไหม
ง่ายมาก
เหรอ
ง่ายมากเลย
แล้วเราเอาอะไรไปปลูกตาเอากิ่งตอนหรือว่าเอาเง่ามัน
เนี่ย เนี่ยแหละเง่ามันน่ะ
เง่าเหรอเอาส่วนไหนตาลองมี ข้อมูลบอกพี่น้องหน่อยไหมว่าถ้าเกิดพี่น้องจะเอาไปปลูกเนี่ยเอาประมาณไหนไปปลูก
จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหน
อันนี้มันตายเดี๋ยวเอาใหม่
แล้วประมาณไหนตาเดี๋ยวพี่น้องพาไปดูครับ
มันตาย
กิมซุ่งพี่น้องนอเขาเขียวงามดีครับ
เนี่ย
50 กอ อ๋อ ตาอธิบายหน่อยครับว่า
เนี่ยตัดนี่ตัดนี้แล้วก็เอาไปฝังดินไว้ตัดนี้ออก
อ๋อนี่เพราะว่าเขามีรากเนาะตาเนาะนี่
ครับ
ตรงนี้เขามีราก
มันก็เกิดแล้ว
อ๋อ
ง่าย
ตา50 กอนี่พอกินไหม
โอ้โห
<laughs> เหลือเนาะเห
เหลือเฟือ
ลือเฟือนี่กินได้ทั้งอำเภอเลย
ครับขายได้ทุกวัน
ได้ทั้งอำเภอเลย ขายได้เสมอพี่น้องมึงความสุขของตา
ขายได้ทุกวัน
พื้นที่ทำเลทองเลยพี่น้องแต่ว่าตาเพิ่นเลือกเฮ็ดเกษตรผสมผสานเมือง50 กอครับ ตาผมว่าลำเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ เป็นพวกโครงสร้างพ
มันไม่ตรงมันไม่ตรง
วกเสาอะไรได้ไหมตาเสาแบบเสารั้วเสาจวนพวกนี้ได้ปะ
น่าจะได้นะ
เนาะ
น่าจะได้
หรืออย่างหนึ่งตาถ้าเกิดว่าเราไปทำไอ้เผาถ่านได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
เนาะ
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
มีความสุขกับการ ตัดหน่อใหม่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตาถ้าเกิดหน่อประมาณไหนเราจึงจะ
เนี่ยกำลังดี
กำลังดีใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดมันสูงกว่านี้มันจะปล่อยปะ
มันก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แต่เราก็ต้องเอาส่วนข้างล่างมันออกให้มันเหลือประมาณนี้
แล้ววิธีการปลูกตาว่าระยะห่างจากต้นเนี่ยประมาณไหน
เนี่ยผมว่าประมาณนี้พอแล้วเนี่ย4 เมตร
4 เมตรพอนะครับ
ครับ4 เมตร
ตาอีกอย่างหนึ่งบ่าวยุทธมองเห็นในตาพวกใบของเขาที่หล่นลงมาทับถมกันเนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นปุ๋ยได้เนาะตาเนาะ
ดีมากผมเอาไปเยอะแล้ว
เหรอฮะ
ผมเอารถมาขูด แล้วก็ใส่รถดำไป
อ๋อ
แล้วก็ไปผสมดินพวกที่มัน ไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
เยอะใช้ได้ดีมาก ประโยชน์เยอะแยะเลย
ครับเพราะตาก็แสดงว่าตามองการไกลมากเลยได้เนาะนี่ทำมา 7-8 ปีนี่เนาะ
ครับก็พื้นที่มัน้
โอ
ไม่ได้ใช้สอย
คืออย่างนี้ตาเพราะว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าในการปลูกไผ่เนี่ยกลัวมันจะไป
มันไม่
มันเอาออกยากมันดูแลยากมันหงำอย่างงู้นอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เพราะไผ่ไม่มีรากแก้ว
ครับ
ง่ายมากเนี่ยเอาแมคโครตัวเล็กมาสะกิดมันหน่อยมันก็จะไปแล้ว
อ๋อ
มันจะเป็นแผ่นเลยขึ้นมาเนี่ย
ครับ พูดถึงว่าถ้าเกิดเราต้องการอยากเอาเขาออกใช่ไหมตา
ครับ
ตาควรมีวิธีคิดไหมครับว่าถ้าเกิดเราปลูกเนี่ย เราจะปลูกตามเขตแดนหรือว่าเราปลูกเป็นแปลงจะดีกว่าอันไหนดีกว่า
ก็เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ถ้าปลูกแดนเนี่ยมันน่าจะไปรบกวนคนอื่น
นะฮะ อ๋อใช่ๆนี่พี่น้อง
เนี่ย มันจะไปแบบนี้ครับ
อืม อ๋อนี่คือเขตแดนฝั่งนู้นใช่ไหมตา
ไม่ใช่ว่าสมมุตินะถ้าเป็นของคนอื่นนะ
ครับ อ๋อ
มันก็ไม่ดีถ้าไปปลูกเขตแดนใช่ไหม
อ๋อใช่ๆทั้งใบทั้ง
ใช่
ต้นเขามันจะโน้มไปหามันจะโน้มออกเนาะตาเนาะ
ใช่เราก็ต้องตัดต้องแต่งซึ่งมันก็
ครับ ก็แสดงว่าต้องปลูกเป็นแปลงดีกว่าเนาะตาแยกเขาออกมาเลย
ครับ แยกมาเลย
อันนี้ ตาของเราเนี่ย50กอเนี่ยในพื้นที่ทั้งหมด
ประมาณ1 ไร่ครับ
ประมาณ1ไร่เลยเนาะตาเนาะ
ครับ ประมาณ 1 ไร่
อ๋อ แต่สิ่งที่ได้คือเราได้กินหน่อเราได้ขายด้วยเนาะตาเนาะ
กินหน่อ ได้ขาย
ครับผมไปหลังจากมีไผ่แล้วตาเรามีอะไรอีกครับ
ก็มีชะอม
มีชะอมใช่ไหมฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวจะตัดอีกมัน
ครับนี่รถประจำตำแหน่งพี่น้อง
เหลือใช่ไหม <laughs>
ตาเป็น ข้าราชการตำรวจเกษียณนะครับตาเกษียณมานานยัง
5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
ครับ
อ๋อตอนนั้นตาประจำอยู่ที่ไหน
ที่ตำรวจทางหลวงชลบุรีนะครับ
ทางหลวงชลบุรีนี่เหรอ
ครับ
อ๋อ ตาบ่าวยุทธก็นักเรียนนพตเหมือนกันเนี่ย
เหรอ
ครับสระบุรี
อ๋อ อ๋อสระบุรี
ครับ
ผมชลบุรี
อืม
จบจากโรงเรียนชลบุรี
นี่ถือว่ามาเจออาจารย์ของเรานะครับมาเจอพูดถึงถ้าเกิดเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ 2-3 หน่อก็พอแกงละมั้งเนี่ยตา
เดี๋ยวมันมีหน่อไอ้หน่อเล็กอีก
ครับผม
หน่อเล็กก็ดีไอ้หวาน
นี่หลังจากที่ <laughs> ตัดหน่อไม้ครบแล้วพี่น้องนี่รถประจำตำแหน่งนี่นะครับนี่ไป เดี๋ยวบ่าวยุทธออกไปรอข้างนอกนะครับ เมืองพี่น้องเมืองไผ่ครับ อ่อนซ่อนครับผม พูนไปแล้วครับผม สิ่งหนึ่งที่บ่าวยุทธเห็นก็คือ ความสะดวกสบายพี่น้องถ้าเกิดเราปลูกระยะ4x4นี่เวลาเราเข้ามาเก็บผลผลิตหรือว่ามาสับ หน่อไผ่หรือเอาไผ่ไปใส่ นี่ครับมันสิง่ายต่อการสัญจรเนี่ยครับใส่รถแล่นเลย นี่พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่แต่ว่าตาเพิ่นมีการให้น้ำเป็นสปริงเกอร์ทุกจุดได้พี่น้อง โอ้อ่อนซ้อนครับ สวนเพิ่นงามครับพี่น้อง สวนเพิ่นงามครับ บ่าวอยู่ไป เขามานี่ประทับใจเลยนะครับประทับใจเลย นี่ นะครับ สวยงาม โอ้นี่คณะนักท่องเที่ยว นี่ดูคณะนักท่องเที่ยว ครับ ไปต่อครับ โอ้นี่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนี่ครับถ้าเกิดเขามีถนน ทุกทิศทุกทางในการปลูก แบบผสมผสานพร้อมนี่ มันดีสะดวกสบายสิแหละครับนี่มึง ใส่รถซาเล้งในการเก็บผลผลิตเลยตาตัวอยู่ตรงไหนดี <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาขนุนกับปลาชะอมครับ ระบบน้ำนี่ตาเพิ่นว่างไว้ดีหลายครับ โอ้ ตรงไหนดีตา นี่เบิ่งครับพี่น้องทั้งขนุนทั้งชะอมไปตาเราเดิน
ตรงนี้ก่อน
ตรงไหนก่อนครับ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศครับ ผสมผสานมีทุกอย่าง กล้วยอ้อยซอยปี ขนุน ชะอมผักขามะนาว บักกอกน้ำมีเบิดเลยพี่น้อง นี่
โอ้ยอดไม่พอ
ยายเพิ่นกับผ้าเที่ยวพร้อมนะครับ ไปตรงไหนครับตา
นี่คือผักกูดเนี่ย
ผักกูดไหนครับ
นี่แหละ
เดินเข้าไปในพ่อแล้วมันจะมียอดตรงนู้นอ่ะเมื่อเช้าไม่ได้เก็บ
นี่ ตาเรื่องระบบน้ำเนี่ยสอบถามหน่อยว่าทำยังไงครับนี่ระบบน้ำเนี่ยตาทำยังไงครับ
ก็
บอกพี่น้องหน่อย
ฝังในพื้นที่ทั้งหมด25ไร่
น้ำเนี่ยออกมาจากไหนครับ
มาจากในสระครับ
น้ำมาจากบ่อเลย
จากบ่อ
บ่อดินเราใช่ไหมตา
ครับใช่
อ๋อแล้วใช้อะไรส่งน้ำมาที่นี่ครับ
ใช้ปั๊ม
ใช้ปั๊ม
ส่งมา
ส่งมาเป็นปั๊มอะไรครับตา
เป็นปั๊ม2 นิ้วอ่ะ
2 นิ้วใช่ไหมแต่แรงมันถึงใช่ไหมครับ
ปั๊ม ครับ 2 ตัวต่อครับ
อ๋อ2 ตัวต่อ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นระยะห่างมันไกลพอสมควรนะ
2 ตัวต่อ2 ตัวต่อ
ส่วนแปลงนี้ที่ตาพามาดูคือเป็นแปลงอะไรครับ
ผักกูดครับ
ผักกูดผักกูด
กูดที่ยอดอ่อนเลย
โอ้ อันนี้ก็แบ่งเป็นแปลงเลยเหรอตา
ครับผักกูดมันปลูกได้แค่นี้ไม่ได้ไปซื้ออีก
ตาผักกูดนี่ลักษณะเด่นของเขานี่มันเป็นยังไงครับ
นี่ไงยอดมันอร่อยมากกรอบ
ยอดมันอร่อยใช่ไหม
ยอดมันกรอบมาก
อ๋อ แล้วเขาชอบอยู่แบบไหนครับตาร่มหรือว่ากลางแจ้ง
เนี่ยชุ่มชื้นเนี่ยประมาณเนี้ย
ชื้นๆใช่ไหม
ลำไร ลำไร
อ๋อร่มลำไร
ครับ ก็จะอยู่แบบนี้
ครับแล้วเขาจะออกผลผลิตให้เราได้เก็บเนี่ย
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยเหรอตา
ครับเก็บเว้นไว้เนี่ย มันก็จะได้ทุกวัน
อ๋อ ใครเป็นคนเก็บเนี่ยตา
ยายเก็บ
ยายเหรออ๋อเจ้าของ
เจ้าของ
<laughs>
เนี่ยเจ้าของเนี่ยยอดมันมีเยอะแยะ
นี่อ๋อยอดแบบไหนนี่ไหนตา
เนี่ยยอดมันก็เนี่ย
ตาไอ้ผักกูดเนี่ยมันมีสายพันธุ์ไหม
ผมไม่แน่ใจนะเพิ่งเนี่ยจะเคยเพิ่งจะปลูกเนี่ย
นะ ครับ นี่เพิ่งจะปลูกใช่ไหม
ไม่แน่ใจ ครับ
แล้วเราเอาไปปลูกเนี่ยเราเอาส่วนไหนมาปลูกครับตาเอาหน่อมันใช่ไหมฮะ
หน่อมันครับ หน่อมัน
อ๋อ
หน่อมาปลูก
อย่างนี้เรามีพอมีแบ่งให้พี่น้องไหมเนี่ยตาสมมติว่าพี่น้องดูอยู่เนี่ย
ได้แล้วครับอย่างนี้มันแตกมีแล้ว
อ๋อมันมีแตกแล้วใช่ไหม
มันมีแตก
โอ้แสดงว่ากลางแจ้งไม่ได้ดิตา
ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเราปลูกมันได้เนี่ยหน่อมันมา
นี่นะ โอ้นี่ผักกูดนี่เป็นถ้าเกิดเอาไป ประกอบอาหารก็ได้นะตาเนาะไปผัดก็ได้เนาะหรือว่าไปลวก
โอ้โห อร่อย ลวกก็ได้
จิ้มน้ำพริกก็ได้เนาะตาเนาะหลังจากมีผักกูดแล้วตามีอะไรอีกครับ
อะไรต่อล่ะ
นี่เลย
ชะอม
ชะอม
ชะอมสวนนี้ไม่ค่อยสวย
โอ้ตาทำไมชะอมตาเยอะจังอะ
ก็ตลาดต้องการเยอะ
คือยังไงตาอธิบายให้พี่น้องหน่อย
แล้วมันง่ายมันปลูกง่าย
ปลูกง่ายเหรอ
ปลูกง่ายมาก
มันมีหนามไหมนี่ตา
ปลูกง่าย มีครับ
อ๋อ
มีก็เวลาตัดก็ใส่ถุงมือ
ครับ อ๋อนี่ตาก็ทำเป็นแปลงเลยใช่ไหม
ครับ
ทำเป็นแปลง
อีนี้มันแปลงแรกเลยเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วเพราะต้นไม้มันคุม
ครับ
ก็เลย หนีไปปลูกข้างล่าง
อ๋อถ้าเกิดเขาต้นไม้คุมนี่เขาไม่ได้เลย
เนี่ยมันไม่งาม
มันไม่งามใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่งาม พวกนี้ต้องอยู่กลางแดด
อ๋อ ครับ ตาชะอมนี่ เราใช้กิ่งพันธุ์กิ่งตอนใช่ไหมมาปลูก
ใช่ครับ
ควรจะมีระยะห่างเท่าไหร่ครับตา
เนี่ยประมาณ1 ศอกอ่ะ
ประมาณ1 ศอก
ครับ
แล้วระบบน้ำเขาล่ะตา
ระบบน้ำก็เป็นสปริงเกอร์
ก็เป็นสปริงเกอร์เหมือนกัน
ครับ
เราให้น้ำเขาเนี่ย วันหนึ่งนี่กี่ครั้งอะตา
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวให้ช่วงไหนครับ
ไม่ทุกวันนะครับประมาณ 2-3 วันครั้งนึง
อ๋อ 2-3 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วพวกปุ๋ยพวกอะไรล่ะตาไอตามี
ก็ใส่ขี้ไก่อย่างเดียว
ขี้ไก่อย่างเดียว
ครับ
พวกขี้ถ้าเกิดว่ามีพวกขี้วัวอย่างนี้ได้ไหมตา
ที่วัวหญ้ามันเยอะ
อ๋อเหรอ
ขี้ไก่ไม่มีหญ้า
เอาจริงดิ
หญ้ามันน้อย
เอาบ่าวยุทธไม่รู้ได้นี่
เอาวัวมันกินหญ้ามาไง
นึกว่าใส่ อ๋อ
วัวมันกินหญ้ามาพอมันถ่ายออกมามันก็มาเกิด
ครับไปตาเราเดินไหม เราพาพี่น้องเดินไหมหรือว่าตาจะทำยังไง
ไปตรงไหนต่อล่ะ
ครับจริงๆแล้วบ่าวยุทธก็อยาก พาตาเดินดิ ไปทั่วเลยตาเดินไหวไหม
พอได้อยู่นะตอนนี้
ไปแล้วแต่ตาจะพาเดินไปตรงไหนก็ได้
ไปข้างล่าง
เพราะว่า
นี่มั้ย นี่มั้ย
ครับไป
มะกอกกระถายยังมะกอกอ่ะ
มะกอก
เพราะว่ามันน่าเดินหมดเลยอ่ะ มันมีแต่ของอยู่ของกินหมดเลยไหม
มะกอกดูดิ
โอ้
เดี๋ยวกันไกลมาด้วย
มะกอกน้ำมะกอกน้ำ
ไม่มีถุงมาเลย
นี่พี่น้องมะกอกน้ำตาบอกว่ามันดกมาก มันดกมากเลย
ไปแบ่งข้างบ้านก็ได้
โอ้
มีถุงไหม
ตาชะอมนี่ถ้าเกิดว่า เราใช้ขี้วัวนี่ตาบอกว่า หญ้ามันจะเยอะ
ได้
ตาก็เลยใช้ขี้ไก่ นี่พี่น้องตาเราจะเป็นแถวเลยครับ
น้ำเยอะ
โอ้ ตาชะอมนี่ไม่พอขายเลยใช่ไหม
ครับ
ป้าดพี่น้องบ่พอขายครับ
แตกไม่ทัน
แตกไม่ทัน
ถ้าเกิดตาถ้าเกิดรวมๆแล้วนี่ชะอมนี่ประมาณกี่ไร่ตาถ้ารวมๆเอาทุกแปลงที่เรา
2 3
ปลูกเนี่ยมารวมกันเนี่ยทั้งหมดประมาณ
ประมาณสัก5 ไร่ได้
5 ไร่
ครับ ชะอม
พื้นที่ของตาทั้งหมด
25ครับ
25แต่เป็นชะอม5
ครับ
ไร่พี่น้องแสดงว่าพระเอกก็คือชะอม
ชะอม
นี่ อันนี้มะกอกน้ำ
ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
อ๋อ เบิ่งพี่น้อง อุปกรณ์ในการเก็บ <laughs> แบบสบายสบาย แบบสบายสบายลูกทุ่งลูกทุ่งครับ นี่แหละ
เนี่ยดกมาก
โอ้ตาถ้าเกิดมีเพลงฟังไว้ด้วยจะมีความสุขนะตาเนาะ เราเก็บไปด้วยเนาะ
<laughs>
ดูสีหน้าดูรอยยิ้มจากข้างในพี่น้องของตาผู้
เก็บไป
เนี่ยเห็ดแบบมีความสุขครับ อันนี้ตาเวลาเราเก็บไปที่ตลาดเนี่ย
ครับ
แม่ค้ามารับเองหรือว่าเราไปส่งเขาใช่ไหม
ไปส่งครับ ไปส่ง
อันนี้เราทำตามออเดอร์เราหรือตามออเดอร์แม่ค้า
เขาสั่งมาครับ
เขาสั่งมาใช่ไหม
เขาจะมีสั่งทุกวัน
มีทุกอย่างพี่น้องมะกอกน้ำย่อยเต็มเลย
นี่
ทุนนะ ทุนนะ
นี่ไม่ค่อยแก่
ตามมันคือดกแท้
มันดกก็ดี <laughs> กินจนเบื่อแล้วครับ
ตามไม่กินบ้างเลยเหรอ
น้ำจิ้มอยู่ที่นู่นนะอยู่
ปื้ยดูพี่น้องดูมันไม่ใช่น้อยๆนะนี่
น้ำจิ้มอยู่ที่กระต๊อบอ่ะเดี๋ยวไปกินได้เลย
ครับ นี่มะกอกน้ำ นี่ก็เป็นผักนี่นี่ แล้วเราจะไปเก็บมะกอกน้ำแล้วเราจะเดินต่อพี่น้อง อีกหนึ่งสิ่งที่ในขณะที่ ตามันเก็บไอ้ มะกอกน้ำ เขาก็ไม่เห็นแปลงโฉมอีกหนึ่งแปลงที่อยู่ด้านหลังของตาเดี๋ยวจะถามแล้วก็ขอความรู้จากตาตานี้แปลงชะอมเนี่ยตาทำอะไรกับเขานี่
มันแก่แล้วครับ ต้นมัน
แก่แล้วตาทำยังไง
ตัดให้มันแตกใหม่ครับ
อ๋อ
ทำสาวให้เขาไง
ตาเราจะรู้ได้ไงว่าเขาแก่มันจะดูลักษณะยังไง
มันสูงครับมันสูง
มันสูงใช่ไหม
มันสูง
แล้วทำสาวเนี่ยวิธีการทำสาวตาอธิบายให้พี่น้องฟังหน่อย
ก็คือตัดให้มัน
เรามีวิธีดูว่าเราจะตัดยังไงไหมตา
เขาไม่มีฮะกรรไกรเดิน งับเลย
ไม่เราจะดูว่ามันสูงมันเตี้ยมันยังไงเรา
อ๋อประมาณนี้ครับ
ตัดกิ่งไหนประมาณนี้ใช่ไหม
ให้มันเหลือหลายๆกิ่ง
โอ้ตัดแบบนี้เลยเหรอ
มันจะได้แตกมาหลายๆกิ่ง
อ๋อเขาจะแตกออกแบบ ตามนี้เลยใช่ไหมตา
ครับใช่ครับ
โอ้ อันนี้ตาตัดทั้งแปลงเลยครับพี่น้อง ตัดทั้งแปลงเลยแล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมตามาใส่นี่
ครับที่ไก่เนี่ยที่เห็น
นี่พี่น้องเอาตาเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่
บำรุงเขาหน่อย
โอ้ตาหนึ่งต้นนี่ไม่ให้ใบไม่บางต้นมันไม่มีใบเลยเด้
ก็ใช่ครับ
นี่พี่น้องบางต้นไม่มีใบเลยแล้วเขาจะสังเคราะห์แสงยังไงอะตา
เดี๋ยวมันก็แตกครับเดี๋ยวตาก็โผล่อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ
อ๋อแล้วมันก็แตกใช่ไหม
เดี๋ยวก็โผล่
อันนี้ตาตัดนานหรือยัง
ตัดได้2 วันแล้วครับ
สองมือแล้วพี่น้อง
2 วันแล้ว
แต่เขาก็แตกออกมาเนาะตาเนาะ
แตกครับแตก
เนี่ยมันออกมาเป็นตุ่มๆอยู่เนาะ
เพราะต้องทำเขาแบบนี้หมดทั้งแปลง
ทั้งแปลงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ให้มันสูงใช่ไหมตา
ไม่ให้มันสูง
ตาแล้วถามหนึ่งว่า ต้นหนึ่งเนี่ย กิ่งพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาสามารถให้ผลผลิตของเราได้กี่ปีตา อายุเขา
โอ้ก็ปลูกนานแล้วนะที่2-3 ปีก็มีนะทั้งนั้น
เหรอ
ก็อยู่นาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
ไม่น่าจะเป็นไร
โอ้นี่พี่น้อง พืชนี่ก็น่าสนแต่ว่าต้นชะอมบางต้นก็ไม่มีหนามด้วยตา
ครับแล้วแต่
รสชาติมันต่างกันบ่
อ้าวคุณอาร์ต
โอ้นี่พี่น้อง
พอดี
พี่น้องเกษตรใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
อาตาเป็นผู้ ลงมือทำเนาะส่วนในเรื่องของการเก็บผลผลิตไปขายเนี่ยเป็นใครตา
เป็นยายครับ
ไหนฮะยายอยู่ไหน
เป็นยายเป็นยาย
เอายายอยู่นี่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ ตาครับอยากให้ตากับยายฝากให้กำลังใจพี่น้องหน่อย ที่กำลังจะเริ่มต้นทำเกษตร เนาะ แล้วก็ ผู้ที่ทำอยู่แล้วอยากให้ตากับยาย ฝากเป็นกำลังใจหน่อยครับเชิญครับใครก่อนก็ได้
อ่ะตา
ก็ปลูกอะไรที่มันกินได้
ครับ
ให้มันกินได้
ครับ
จะดี
อืม
ได้ตังค์
เหลือก็ขายค่ะเหลือก็ขาย
เหลือก็ขาย
อ
เหืลือก็ขาย
ม ครับ
กินไปด้วย
ขายไม่หมดก็แจกเข้าไป
ก็แจ
ครับ
กเยอะครับ
ครับผม
แจกไป
อ๋อ
ไม่ยากค่ะ
ทำทานไป
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับ แล้วถ้าเกิดพี่น้องฟังดูอยู่ครับยายกับตาถ้าเกิดอยากมาเยี่ยมชมสวนของเรานะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนครับ
081
081
863
863
4223 ครับ
4223 เนาะโทรมาก็จะเจอตาเลยเนาะ
ครับ ครับเจอเลย
มี Facebook ไหมครับตา
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะชื่อสวนเราก็คือ
บ้านไร่ตายาย
อะไรตายาย
บ้านไร่ตายายพิกัดอีกครั้งหนึ่งครับตั้งอยู่ที่ไหนยาย
หน้าวัดเขาเสาธงทอง
หน้าวัดเขาทองทอง
ถนนพัฒนาการค่ะ
ถนนพัฒนาการ
ถนนพัฒนาการตำบล
หนองปือ
หนองปลือ
บางละมุงชลบุรี
บางละมุง ชลบุรีนะครับหรือว่าพัทยานี่แหละนะครับผม